Recap งาน fan meet Lisa ที่ผ่านมา จริงๆก็จะอัดวันอื่นแหละ แต่ตอนนี้มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วก็อัดอัดไว้แล้วกัน เขาเปิดให้ลงทะเบียนตอนห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะ เราก็ไม่รู้เลยว่าการจัดที่นั่งมันเป็นอะไรยังไง ก็ต้องไปก่อนเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้ แต่ปรากฏว่ามีคนมารอต่อคิวไว้แล้ว การจัดที่นั่งอ่ะ ทุกคนคิดว่าจัดตามรายชื่อที่ประกาศมาเลยนะลำดับอ่ะ แต่ไม่ใช่ มันยึดตามใครไปถึงก่อน โต๊ะลงทะเบียนอ่ะด่านที่สามก่อนได้ wristband มาก่อน คนนั้นจะก็จะได้นั่งก่อนอ่ะ ซึ่งมันมีคนที่เขาได้ลำดับสิบ สิบกว่าๆแล้วเขาไม่รู้เขานึกว่านั่งตามนั้น สุดท้ายเขาก็ได้นั่งที่ท้ายเลย ซึ่งเราดีหน่อย เราได้ที่เกือบท้ายก็ได้ขยับขึ้นมาสักสิบลำดับมาได้ อันนั้นก็โชคดีเราหน่อย ตอนต่อแถวจะเข้าไปลงทะเบียนนะนะ ใจฟูอย่างหนึ่งคือแฟนคลับ แฟนคลับที่อยู่ด้วยกันเราแวกเดียวกันนะสี่ห้าคนอ่ะเขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ มีคนหนึ่งเขาบอกว่าที่ Pop Up แอล เอ เขามีการไฮทัชด้วยนะอ่าเผื่อเราจะได้กันมาทุกคนมือเราต้องนุ่มนะ แจก hand cream ให้ทา อีกคนบอกว่าทุกคนปากเราต้องหอมด้วยนะ แจกลูกอมให้กินด้วยอันนี้น่ารักมาก บอกเลยแฟนเรานี่ก็น่ารักเหมือนน้องลิศเลยอ่ะพอเดินเข้าไปลงทะเบียนแล้วปุ๊บปัญหาเดิมเจ้าหน้าที่เลยจ้ะ การเช็คชื่อจะมีสามจุด จุดแรกคือเช็คจากกระดานบอร์ดใบรายชื่อใบใหญ่อ่ะด่านสองคือเช็คจากหางตั๋วที่เราเขียนหยอดกล่องอ่ะเขาแบ่งเป็นปึกปึกละสิบรายชื่อสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ย ซึ่งปึกเราปึกที่สี่สิบขึ้นไประดับที่สิบขึ้นไป หายจ้า พนักงานบอกว่าให้ยืนรอก่อนนะคะ จะไปหา ซึ่งฉันกับอีกสองคนรวมกันเป็นสามยืนรออยู่ตรงนั้นประมาณสักสิบสิบห้านาทีอะรอนานมากเริ่มชักสีหน้าแล้ว เพราะว่า คนท้ายๆอย่างที่บอกอะนะใครไปถึงโต๊ะด้านในด้านที่สามก่อนด้านที่แบนก่อนคนนั้นได้นั่งดีก่อนเขาขึ้นนำหน้าไปก่อนแล้วสิบกว่าคน ซึ่งมันก็ไม่โอเคแล้วมันไม่ใช่ความผิดเราเปล่าเราก็มาเราก็ไม่ได้มาช้า เราก็ควรจะได้เข้าไปข้างในเปล่าจนพนักงานกลับมาเขาบอกว่าเอาไปได้เลยค่ะพี่ไปได้เลยอ่ะไปเราได้ที่คิวที่สามสิบเก้าก็แถวสุดท้ายในงานเลย แต่ว่ามันก็ไม่ไกลมากหรอกมันก็ใกล้อ่ะเพิ่งถึงตอนเข้างานแล้วไปนั่งปุ๊บมีเจ้าหน้าที่เขาเอาเก้าอี้มาตั้งทางฝั่งซ้ายฉันข้างๆกันจะเยื้องไปข้างหลังนิดนึงอะนะอ่ะไม่ไกลมากอยู่ประมาณสี่ห้าตัวมั้งซึ่งก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คงรู้แล้วไม่ใช่ผู้โชคดีหรอกผู้โชคดีจะเป็นแถวด้วยกันตรงนี้มากกว่าซึ่งแถวสุดท้ายจะไม่มีใครแล้วแหละเริ่มงานฉันก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายโน่นนี่นั่นปกติ ได้ยินเสียงตบมือจากข้างหลังฉันแบบดังมากดังอะดังเข้าหูอะคิดในใจว่าเอ้ยคนนี้ตบมือได้ดังมากสะใจมากอะแต่ไม่ได้หันไปมองนะเพราะว่าโฟกัสกับตามองน้องกับกล้องก็ถ่ายน้องอยู่อะก็ไม่ได้หันมามองมันเริ่มแบบดังตลอดดังเรื่อยๆเวลาที่น้องพูดจบประโยคสัมภาษณ์จบประโยคอะเอ๊ะหันดูหน่อยปุ๊บหันไปปุ๊บแม่น้องลิศเป็นคุณแม่จิตทิพย์คือแบบ ไม่ได้ขอถ่ายรูปกับคุณแม่มาเลยนะเพราะมันก็เกรงใจนะมันเป็นงานกลัวว่าถ้าเราขอถ่ายหนึ่งคนคนอื่นจะขอถ่ายด้วยก็เลยสวัสดีแม่เขาแล้วก็โฟกัสกับงานต่อ ตอนท้ายอยากจะบอกคุณแม่อยากคุยกับคุณแม่มากเลยอะแต่ก็ลืมคุณไม่กล้าจะบอกคุณแม่ว่าคุณขอบคุณนะคะ ที่คุณแม่ให้กำเนิดเด็กคนนี้มาขอบคุณที่เลี้ยงน้องมาอย่างดีนะคะน้องคือเป็นแรงใจเป็นกำลัง support ในชีวิตหนูด้วยก็ไม่ได้พูดเลย มันงานชุด Lisa แบบเซลเวอร์ชอบมากคือชอบมากคืออันเนี้ยเป็นโพหนูเน็กแล้วก็โพลิเซียนะหนูเน็กน่ารักน่ารักกับโพลิเซียแซ่บๆแบบเซลถูกใจมากชุดอะไรเนี่ยเอาอีกเอาอีกมาถึงเริ่มงานก็อาอย่างที่เราเคยลงคลิปนั้นคลิปก่อนไปแล้วนะในวันงานอะน้องอะจะบอกว่าเวลาสัมภาษณ์อะเวลาสัมภาษณ์หรือพูดคุยอะไรอย่างที่เป็นภาษาไทยอะน้องเมาเก่งนะเว้ยน้องมี skill นะเว้ยเอออ้าวจริตจะกล้าแบบมึงแบบ มันเหมือนไส้ มันแบบน่ารัก มันแบบเป็นไส้อะแล้วมีคนชอบถามว่าน้องเป็นไงบ้างคะ สวยไหม น้องสวยมาก ตัวเล็กขาเล็ก เอวเล็ก แต่โพกดุ้งมาก ชอบความโพกดุ้งของน้องมากเลยอะตัวน้องเล็กกับน้องสามคนอาจจะรวมฉันได้คนหนึ่งเลยอะคือจากในจอหรือในโทรศัพท์ในโทรทัศน์ที่เราเจออะใช่ปะว่าสวยยังไงอะตัวจริงสวยยิ่งกว่านั้นอีกแบบ มันนี่มันได้ไม่ถูกอะมองด้วยตาเลยแบบ พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วคือ เอ็ม ซี นุ้ย เอ็ม ซี คู่บุญของน้องก็ประกาศว่าต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปหมู่นะคะ น้องก็จะมาเดินเอออยู่ตรงแถวหน้านะ ซึ่งฉันอยู่แถวสี่อ่ะก็แบบก็ไม่ไกลกันบ้างหรอกแต่ใกล้เลย แล้วก็จะมีต่อด้วยกิจกรรมไฮบายนะคะ คือ มันใกล้มากเดินไปคือก็ต่อแถวไปใช่ปะแถวหน้าก็เดินไปบ๊ายบายน้องบางคนก็หยุดคุยกับน้อง ซึ่งฉันก็คุยด้วยนึงว่า ฉันคุยว่าอะไรนะฉันบอก Lisa รักหนูนะคะ support หนูตลอดไปนะน้องขอบคุณค่ะน้องก็แบบยกมือไหว้อะไรทำนองเนี้ยใช่ปะประมาณนี้แหละฉันจำได้จริงว่ามันเบลอร์มากเลยอะอะแล้วอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเสียใจที่เราไม่ทำคือ วันนั้นเราเอาพวงกุญแจไปปือไปด้วยห้อยไปใช่ปะแล้วที่สำคัญ ฉันเอาหมวกไปด้วยสปีดี้อ่ะเออ bucket cap ที่ซื้อไปอ่ะทำไมไม่ใส่อ่ะแล้วแบบ Lisa เชียร์ไอคอนทำอะไรเงี้ยคือแบบคือคิดได้แต่ออกมาแล้วอะแบบเสียดายมากอะถึงว่ากันว่าถ้าแกได้ call sign ได้ sign ได้ fan meet ก็คุยกับศิลปินที่แกรัก สิ่งแรกที่แกต้องมีก็คือสติ สติ อันนี้ต้องมีจริงๆ คือเราไม่รู้แล้วแหละว่าตอนนี้จะได้ขึ้นไปหาน้องอีกทีตอนไหน คือแบบอืม มันเกินคาด มันเกินฝันไปมาก ก็เสียดายที่ไม่ทำนั้น โอ้ถ้าน้องลิศมีงานในไทยนะจะเป็น fansign fan meet อะไรก็แล้วแต่เปิดช็อปปึงช็อปอะไรเงี้ยที่เป็นงานเปิดอะถ้าแกไม่ได้สิทธิ์เข้างานอะแกไปเกาะขอบอยู่รอบงานได้เลย รับรองว่าน้องเดินมาเสิร์ฟแก เดินมาหากล้องแกถึงที่แน่ น้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ปีแรกกันนะครั้งแรกตั้งแต่อยู่ค่าย วาย จี ยังไม่ได้ตั้งค่ายเองจนตอนนี้น้องก็ยังเป็นแฟนคลับถืออยู่ตรงไหนน้องวิ่งไป service แฟนคลับเรียกตรงไหนน้องวิ่งไปหมดเลยแบบนี้ก็ถึงรัก